คำสอนหลวงปู่มั่น เรื่องการภาวนาและใจที่สงบ ใจของคนเรานี้ ถ้าไม่ฝึก ไม่อบรม มันก็ฟุ้งซ่านเหมือนลิง ไม่มีที่อยู่แน่นอน แต่ถ้าเรานำใจเข้ามาอยู่กับลมหายใจ อยู่กับพุทโธ ให้ใจมีที่พึ่ง มีที่เกาะ ใจนั้นจะค่อยสงบลง เมื่อใจสงบแล้ว ความทุกข์ทั้งหลายก็เหมือนฝุ่นละอองที่ปลิวหายไป เหลือแต่ความเย็น ความสบาย อยู่ในใจเราเอง หลวงปู่มั่น ท่านย้ำเสมอว่า อย่าคอยหาสุขจากสิ่งภายนอก ความสงบแท้จริงอยู่ที่ใจที่ฝึกดีแล้ว ผู้ปฏิบัติต้องมีสติอยู่ทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเดิน ยืน นั่ง นอน เมื่อเราฝึกบ่อยๆ จิตจะมีกำลัง มีความตั้งมั่น แล้วทุกข์ก็เบาบางลงเอง ความสุขก็เกิดขึ้นจากใจที่สงบนั้น